สวัสดีค่ะ ขออนุญาตสัมภาษณ์เกี่ยวกับ แอล จี บี ที คิว นะคะ
ค่ะ
อ่า ในปัจจุบันที่มีการยอมรับ แอล จี บี ที คิว เพศสภาพมีผลต่อการดำรงชีวิตและการทำงานหรือไม่
อ่า สำหรับดิฉันคิดว่าไม่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ทุกอย่างมันเท่าเทียมกันหมดแล้ว แล้วคิดว่าอีกสิบปีข้างหน้า ทุกอย่างน่าจะเท่าเทียมกันมากกว่านี้ค่ะ
ค่ะ และหากในอนาคตลูกของคุณมาปรึกษาเกี่ยวว่าเป็น แอล จี บี ที คิว คุณจะให้คำแนะนำแล้วก็คำปรึกษาอย่างไรคะ
ก็คิดว่า คงจะถามก่อนแล้วว่าเออลูกอยากเป็นอะไร อ่า ก็ตามแบบสภาพเขาตามความแบบ ตามความรู้สึกของเขาที่เขาอยากจะเป็น แล้วก็จะให้คำปรึกษาแนะนำลูกในทางที่แบบว่า อ่า เหมือนถ้าลูกอยากเป็นผู้หญิง อืม ก็จะแบบว่า อ่า ลูกควรจะทำอย่างนู้นอย่างนี้ให้เหมาะสมนะ อะไรอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตสัมภาษณ์เกี่ยวกับ แอล จี บี ที คิว ในยุคปัจจุบันที่มีการยอมรับ แอล จี บี ที คิว เพศสภาพมีผลต่อการดำรงชีวิตและการทำงานหรือไม่
เพศสภาพ เอ่อ ถ้าโดยทั่วไปผมก็คิดว่าไม่นะครับ เพศสภาพก็คิดว่าไม่ เพราะว่าคนที่ ไม่ว่าจะเพศไหนก็ถ้ามีความรู้ความสามารถก็ทำงานได้หมด แต่ว่าเรายังมีความเป็นเอกลักษณ์ไทยที่จะใช้บางอาชีพ อย่างเช่น เอ่อ อย่างเช่นเป็น เมื่อ เมื่อก่อนเนี่ยเป็นครูถ้าแต่งตัวแบบออกแต๋ว หรือว่าคุณแต่งใส่กระโปรง อย่างเงี้ย คุณเป็นครูผู้ชายสวมกระโปรงเงี้ย มันอาจจะไม่ยอมรับ แต่ปัจจุบันยัง บางโรงเรียนก็ยังมีอยู่นะครับที่ยังไม่ ยังไม่ยอมรับ แต่บางโรงเรียนเขาก็ไม่ค่อยซีเรียสอะไรแล้ว แต่ว่าถามว่ามันมีปัญหาในการทำงานไหม ถ้าเรื่องความรู้ความสามารถคงไม่ได้มีอะไร แต่ว่ามันเป็นปัญหาเรื่องทัศนคติของคนมากกว่านะครับว่า แต่ก็ขึ้นอยู่กับอาชีพเหมือนกันนะครับ ถ้า เอ่อ ผมเป็นนักแสดง ผมแต่งตัวเป็นผู้หญิงอาจจะไม่ ไม่มีใครซีเรียสนะครับ แต่ว่าถ้าคุณไปอยู่อาชีพที่เป็น เป็น ที่จำเป็นต้องเป็นแบบอย่าง บางทีคนเขาอาจจะมองว่ามัน มันไม่เหมาะสม อะไรเงี้ย แล้วแต่อาชีพมากกว่าครับ
และหากในอนาคตลูกของคุณมาปรึกษาว่าเป็น แอล จี บี ที คิว คุณจะให้คำแนะนำและก็คำปรึกษาอย่างไรคะ
เอ่อ ถ้า ถ้าเรื่องการดำรงชีวิตก็คงไปบังคับอะไรไม่ได้ เพราะว่าลูก ลูกก็คือตัวลูกอะ เราไม่ใช่เจ้าของเขา แต่ว่า แต่ว่าถ้าให้คำแนะนำจะให้คำแนะนำเรื่อง เรื่องการป้องกันมากกว่า เพราะว่า เอ่อ ต้องเข้าใจว่าคนที่เป็นเพศที่สามเนี่ยเขามีความเสี่ยงในการติดเชื้อมากกว่า เพราะอะไร เพราะว่าถ้าผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยมัน มันจะกลัวท้อง พอกลัวท้องมันก็จะใส่ถุงยาง แต่ว่าคนที่มันไม่สามารถท้องได้อะเขาก็จะไม่ ไม่ได้กลัวเรื่องท้องไม่ระแวงนั้น มันก็จะไม่ ไม่ป้องกัน เพราะฉะนั้นความเสี่ยงในการติดเชื้อโรคอะไรก็จะมากกว่า ผมจะห่วง ห่วงเรื่องการติดเชื้อมากกว่า แต่ว่าเรื่อง โอเค เราอาจจะมีความ fail หรือเสียใจนิดๆเป็นเรื่องตามประสาคาดหวังของพ่อแม่ แต่ยังไงเราก็บังคับลูกไม่ได้ฮะ ก็บางไงก็บังคับลูกไม่ได้ ถ้าเขาชอบแล้วเขาไม่ทำให้ใครเดือดร้อน ก็โอเคฮะ ก็ไม่อะไร เขาดูแลตัวเองได้ก็จบ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาขอสัมภาษณ์เรื่องปัญหาเกี่ยวกับ แอล จี บี ที คิว นะคะ ในปัจจุบันนะคะที่มีการยอมรับ แอล จี บี ที คิว คุณคิดว่าเพศสภาพมีผลต่อการดำรงชีวิตและการทำงานหรือไม่
คิดว่าไม่มีนะครับ เพราะว่าเรื่องการทำงานเนี่ยผมมองว่ามันน่าจะอยู่ที่ความสามารถของแต่ละบุคคลมากกว่า ไม่ว่าจะเพศสภาพไหนผมคิดว่าเอ่อเราก็สามารถที่จะทำงานให้ดีแล้วก็อยู่ในสังคมได้ครับ
แล้วถ้าหากในอนาคตนะคะลูกของคุณมาปรึกษาว่าเขาอ่ะมีความมีความรู้สึกว่าตัวเองอ่ะเป็น แอล จี บี ที คิว คุณจะให้คำแนะนำและคำปรึกษาอย่างไรบ้างคะ
อย่างแรกนะครับก็ต้องยอมรับก่อนไม่ว่าเขาจะเป็นอะไรนะครับก็ก็โอเคครับแล้วก็ขอแค่ให้เขาเป็นคนดีแล้วถามว่าจะให้คำปรึกษาว่าอะไรก็คงไม่ได้ให้คำปรึกษาอะไรครับเขาก็เขาก็คนปกติมีชีวิตปกติเพศสภาพมันเป็นแค่เรื่องปัจจัยภายนอกครับผมมองอย่างงั้นก็คิดว่าให้เขาใช้ชีวิตได้ปกติเลย
ขอบคุณมากค่ะ <laughs>
ครับ